เรียกได้ว่าอิงฟ้าวราหะเป็นสาวที่มีความสามารถรอบตัวทั้งความสวยความคิดทัศนคติ รวมไปถึงลูกคอการร้องเพลงที่ไพเราะไม่ธรรมดาเพราะเธอแสดงให้เห็นแล้วว่าทั้งความสวยความคิดและความสามารถของเธอสามารถพาเธอไปสู่ความสำเร็จและสามารถคว้าตำแหน่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ได้ในที่สุดเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย CHANGE สองห้าหกหนึ่ง อิงฟ้าวราหะ ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก ถึงที่มาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิงลอดคือคู่จิ้นหรือคู่จริง พร้อมกับประสบการณ์ความรักที่โดนนอกใจจับได้ว่าเขามีคนอื่นเขาเมาแล้วไปมี something กับเพื่อน รักแทบตายของอิงฟ้ามหาชนที่ต่อให้เธอเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจแค่ไหนก็ยังให้อภัยเขาเสมอ แต่เธอต้องเจ็บถึงจุดไหนที่ทำให้ต้องตัดสินใจพอสักทีกับรักครั้งนี้ บางคอมเมนต์แย่ๆอาจสร้างบาดแผลให้คนที่โดนวิจารณ์ได้ทั้งชีวิตนางงามร้อยดราม่าในโลกโซเชียล และมุมอ่อนแอที่บอกใครไม่ได้ของอิงฟ้ามหาชนมีแค่ตัวเองและน้องหมาที่รู้ จะมีใครสามารถเพิ่มเข้ามาเป็น safe zone ของเธอได้อีกไหม ยอมรับเคยป่วยซึมเศร้าจนเกือบคิดสั้น ไม่เอาอะไรแล้วถ้าพร้อมก็โดดเลยละกัน ที่ผ่านมาเหมือนเราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นจนลืมคิดถึงตัวเอง อิงฟ้าวราหะในโลกโซเชียลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิงลอดก็คืออิงฟ้าชาลอตคนชอบโมเมนต์ที่เราเล่นกับน้องและน้องเล่นกับเราทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นมา ถามแล้วความรู้สึกจริงๆ อิงฟ้าวราหะ ซึ่งเราก็เคยชอบเขาจริงๆ คนก็ถามว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิงลอดมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็บอกว่าเป็นไปได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนเลยนะตอนนี้เราคบกันเต็มที่ได้ไม่เกินสองเดือนหรอกถามแล้วเราเคยถามน้องไหมอิงฟ้าวราหะถามจับได้ว่าโดนนอกใจโกรธเองและยังหายเองด้วยอิงฟ้าวราหะเราบอกเลิกเขาเพราะเราจับได้ว่าเขามีคนอื่น แล้วเราก็บล็อกเบอร์เขาบล็อกทุกอย่างวันถึงสองวันเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ง้อเราแต่อย่างไรเหมือนเขาจะไปเที่ยวแม้เราจะบล็อกเขาอยู่เราก็ตามส่องดูตามโซเชียลเพื่อนเอขาแล้วเราก็ปลดบล็อกเขาเองยิ้มเบาๆแล้วก็โทรหาเขาว่าไม่คิดจะง้อเลยหรือไงถามแล้วเราก็จับได้ว่าเขาไปมีอะไรกับเพื่อนอิงฟ้าวราหะอยู่ก็มีเซนส์ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเขาก็บอกว่าเพื่อนต่างคนต่างเมาเลยมี something กับเพอื่นพอได้ยินเราก็ช็อกถามไม่ใช่ทำร้ายใจอย่างเดียว ทำร้ายร่างกายด้วย อิงฟ้าวราหะตอนนั้นเขาเมาแล้วเราไปพูดอะไรที่แทงใจดำเขาในเรื่องของความเจ้าชู้แหละ เขาเลยสติแตกลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายเราขาข้างหนึ่งเดินกับผลกผลกเลยตัวม่วง ทำร้ายเราจนเราวิ่งหนีไปอยู่ในห้องน้ำ แล้วคอยชะโงกดู แล้วพอเราชะโงกไปดูแล้วเห็นเขายิ้มแล้วเขาก็บอกเราว่ามานอนเถอะไม่ทำอะไรแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ให้อภัยเขานะคะรักเขา ถามแล้วจุดไหนที่ทำให้เราไปต่อไม่ไหวแล้ว อิงฟ้าวราหะ ถามเมื่อได้รับมงเหนื่อยกับความดราม่าไหม อิงฟ้าวราหะพูดเหมือนเราไปฆ่าใครตายเห็นชื่อตัวเองการพาดหัวข่าวเข้าไปก็รู้แล้วว่าต้องมีคอมเมนต์เป็นลบลบเอาสักหน่อยดูสักหน่อยเข้าไปดูแล้วก็เครียดทุกอย่างมันมาเร็วไปเร็วมาในหนึ่งวัน วันนี้มีข่าวนี้แล้วอีกสามวันมีข่าวใหม่แต่เรายังยึดติดคอมเมนต์วันที่แล้วอยู่เลยบางทีเขาเปลี่ยนไปแล้วเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้หรอกเพราะเรามองว่าคนที่เขามาด่าเราเขาอาจจะเจอเรื่องเครียดอะไรมาวันนี้ด่าอิงฟ้ามันหน่อยดีกว่า ถามวันนี้มีใครสักคนที่รับรู้ถึงมุมอ่อนแอที่สุดของอิงฟ้าได้หรือยัง อิงฟ้าวราหะถ้าพูดจริงๆยังไม่มีค่ะ ถ้ามีจริงๆคงเป็นตัวเราเอง แล้วคนที่เห็นมุมอ่อนแอที่สุดของเราก็คงจะเป็นน้องหมา เพราะเขาเป็น safe zone ที่สุด เพราะเราไม่ต้องพูดอะระเลยเวลาที่เราเหนื่อยงานมาหรือมีเรื่องให้เครียดแบบทีเราจะเกรงไม่ให้ตัวเองอ่อนแอนะ ฉันจะเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลาพอเวลาเรากลับมาบางทีก็รับไม่ได้กับคำพูดคนนี้บางทีเราก็นั่งร้องไห้ เวลาวันไหนที่เราเศร้าเขาก็จะมาแล้วนั่งตรงตักบางมานอนตรงไหล่บ้างเขาฮีลเราได้จริงๆ ถามเศร้าจนขนาดคิดว่าไม่อยู่แล้วดีกว่าอยากไปอยู่กับพ่อจัง อิงฟ้าวราหะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร เราค้นพบว่าเราเป็นโรคซึมเศร้ามันมีวันหนึ่งที่เราขึ้นไปบนดาดฟ้าไม่เอาอะไรแล้ว เรานั่งมองเงินในบัญชีสุดท้ายเรามานั่งโน้ตในโทรศัพท์ว่าเราจะให้ใครบ้าง ก่อนที่เราจะไม่อยู่มันไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นเลย ท้ายที่สุดเหมือนเราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นพอเราทำตามความรู้สึกตัวเองกลับกลายเป็นแบบนี้อีกแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็กระโดดลงไปเลยแล้วกัน ในวันเสาร์ที่วันที่สองกันยายนนี้มารู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้ให้มากขึ้นกับอิงฟ้าวราหะในรายการ Club Friday Show เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด